โอ้โห แต่ละอันน่ากลัวทั้งนั้นเลย นี่พี่ลิต้ามาคนแรกเลยดู oh my god นี่มาคนแรกเลยเป็นไงคะโหวตให้เท่าไหร่กันนางสาวริต้าคิทแคทเฮ้ยทำไมน้องดูมี sense ในแฟชั่นมากกว่าพี่ลิต้าเยอะมากทั้งๆที่น้องๆยังเด็กอยู่ อย่าเอาพี่ลิต้าไปขึ้นเลยนะคะอายเขาว้ายได้ที่ 5 ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ว่าพี่ลิต้ารู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวแย่อะ <laughs> แต่งเป็นใครอะธีมอะไรอะ fruitful fashion What is fruitful จะ fruitful ยังไงเนี่ย fruit fit for five ไปก่อนนะคะตอนนี้ How to fruitful <laughs> fruitful ไม่น่าเชื่อว่าธีมนี้มันมีอยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วคนต่อไปคือโทมัส โอ้โห เหมือนมาเจ๊เก็บค่าแชร์หรือเปล่าเนี่ย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอปปิ้งก่อน และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็น map ใหม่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 ล่าสุดมากๆเลยนะคะ ของช่องพี่ริต้าก็คือ map ที่ชื่อว่า Dress to Impress นั่นเองนะคะ และวันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะมาลองเล่น map Dress to Impress ครั้งแรกนั่นเองค่ะ เย้ ก็คือการแต่งตัวให้เป็นที่น่าประทับใจนะคะของคนในเกมนั่นเองนะคะ แล้วก็คือพี่ริต้ายังไม่เคยเล่นแบบนี้ แต่ว่ามีเด็กๆขอกันมาเยอะแบบเยอะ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 มากเลยนะคะ บอกว่าอยากให้มาเล่นแบบนี้ดูนะคะ ก็เลยลองดูนะคะ มันเป็นการแบบแต่งตัวแบบสวยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าแฝงไปด้วยอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันในคลิปนี้ ซึ่งแบบนี้ก็สามารถเข้าได้แค่ 13 คนนะคะ แต่ตอนนี้พี่ริต้ายังไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามานะคะเพราะขอเปิดคลิปก่อนนั่นเอง ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าใครเนี่ยจะมาเข้าร่วมนะคะ การแข่งขันการแต่งตัวนะคะ ให้เป็นที่น่าประทับใจในวันนี้ไปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ริต้านะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มี IG ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะช่วยกันกดติดตามให้ถึง 10,000 คน และพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มีทั้งหมด 10 สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้น วิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้เราจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั่นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลย ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูการประกวดแต่งตัวกันในวันนี้เลยดีกว่าค่ะไป มาดูกันว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนะคะ ที่จะต้องมาแข่งกับพี่ริต้าในวันนี้บ้างมีน้องแพรวานะคะ น้องพีชเหรอ น้องใบบุญนะคะ น้องปุยนุ่น น้องพีรินนะคะ น้องคอปเตอร์ เอาคอปเตอร์ประกวดด้วยเหรอลูก น้องออมนะคะ น้องหอมมี่ น้องก้าว น้องออมวชีนะคะ แล้วก็น้องเอเชียนั่นเอง โอ้ย มีเด็กเก่าของเราด้วยนะคะเนี่ยบอกตรงว่าพี่ริต้าอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญการนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะคะ ผิดๆถูกๆไงก็ขออภัยมาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด FC ชอบนะคะ พี่ริต้าก็จะมาทำให้ดูบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ก็พัฒนากันไปพี่ริต้าคิดว่าการแต่งตัวของพี่ริต้าต้องมีพัฒนาการขึ้นบ้าง ก็เหมือนการเล่น speed draw นะคะ ที่การวาดรูปของพี่ริต้าก็มีพัฒนาการในทุกๆ week นั่นเองนะคะ อ้าวโทมัสเข้าทันด้วยสวัสดีค่ะโทมัสชอบก่อนทีมคอสเพย์ทุกคน oh my god how to ทุกคนทีมคอสเพย์แป๊บนึงกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาในชุดที่โป๊เปลือยก่อนนะคะ ตอนแรกทีมคอสเพย์ oh my god คอสเพย์ยังไงอะแป๊บนึงนะพี่ริต้าดูก่อนว่ามีอะไรให้เราใส่ได้บ้างอะฮัลโหลมันคอสเพย์ได้หรอคอสเพย์พี่ริต้ายังคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ มันค่อนข้างยากนะคะคอสเพย์แต่กำลังดูชุดดูอะไรไปเรื่อยๆคอสเพย์เป็นอะไร มันยากนะเนี่ย โอ้ มันมีให้เสียตังค์ด้วยนะคะ แต่เราไปโซนฟรีก่อนดีกว่าคอสเพย์เราแค่แต่งไว้สวยๆไหมแต่งสวยๆก็ได้มั้ง อันนี้เป็นแฟชั่นกันหนาว อันนี้ใส่ได้ปะมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นการคอสเพย์ไหม อันนี้ไม่รู้ โอ้$700ไว้เราต้องซื้อชุดในเกมแล้วเนี่ย นี่นะคะพี่ริต้าเอาชุดมา mix and match กันนะคะ แบบมั่วๆ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีไหมโอ้ยคอสเพย์ยากมากโจทย์นี้เอ้ยพี่ริต้าไปเอาผมก่อน เอาไปเอาผมก่อน เราจะได้แบบไปถูกนะคะ ว่าจะไปยังไงดี ผมคอสเพย์ยากมากบอกเลย ผม how to cosplay ผม พี่ริต้าว่ามันอาจจะเป็นการทำผมแปลกๆไหมลองดูอันนี้เอ้ยอันนี้ก็ไม่แย่นะ ผมสีอะไรดีอ่ะ สีก็ได้นะคะ หน้าม้าต้องมีหน้าม้าด้วยเหรอ ลองดูไหม เออก็ไม่แย่นะ ได้งั้นเอาตามนี้ โอเค basic basic ไป โอเค ได้ผมแล้ว แล้วก็มาแต่งหน้าไหมเฮ้ย พี่ริต้าว่าเราไปเปลี่ยนผิวก่อนนะคะ เปลี่ยนผิวก่อนอึ๊บ เข้าไปเปลี่ยนผิวก่อน ไปอบผิว พี่ริต้าจะตรงตามโจทย์ไหมเนี่ย oh my god โจทย์นี้มันยากนะคะ พี่ริต้าว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนสีผมไหม ไม่งั้นมันจะดูธรรมดาเกินไปอ่ะ พี่ริต้าว่าเราต้องเปลี่ยนสีแล้วแหละ เป็นสีชมพูไปเลย He looks so pretty like a diamond นี่เป็นสี สีนี้ไปเลย มันจะได้แบบมีกิมมิกอะไรหน่อย ไม่งั้นมันจะธรรมดามากอะเรามาดูหน้ากันว่าเราจะคอสเพย์เป็นอะไร คอสเพลย์เป็นอะไรได้ โอ้โห แต่ละอันน่ากลัวทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะ แต่งยังไงให้สวย เฮ้ย อันนี้ก็แลดูแบบ เฮ้ย อันนี้สวยนะ แต่ว่าไม่รู้มันจะตรงตามโจทย์ไหมอะคอสเพย์คือความแปลกว่าพี่ริต้าว่ายากมากเฮ้ย อันนี้อะไรอะเฮ้ย อันนี้แปลกดีพี่ริต้าชอบ <laughs> อะไรกันคะเนี่ยพี่ริต้า อันนี้ก็ดีนะ พี่ริต้าว่าหน้าแปลกดีพี่ริต้าชอบ เนี่ยแหละคือคอสเพย์ของแท้ ของแท้ เรานี่เน้นปกเน้นหาไว้ก่อน แล้วก็รองเท้ายังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเอาคู่ไหนดี เปลี่ยนสีรองเท้าได้ นี่ธีมชมพูไปเลย บอกเลยว่าความแปลกเราต้องให้ร้านแล้วนะคะ อุ้ยอันนี้ชุดนั้นสวยมากเลยอะเฮ้ยหมวกอะไรมีอะไรใส่ให้นี่ฮะ มันมีนี่สร้อยด้วยใส่สร้อย เฮ้ยเรายังไม่ได้ทำเล็บเลยว่าไป เฮ้ยจริงๆตรงนี้มันก็เหมาะกับการคอสเพลย์อยู่นะโอ้ทำไมเราไม่มาตรงนี้ เรามาไม่ถึงนะคะเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะมีอะไรใส่ให้หมดค่ะเพิ่มความรกปีกไม่ใช่ปลีกปีกนะคะปีกโอ้เนี่ยตรงเนี้ยคอสเพลย์เยอะแยะเลยพี่ลิต้าก็ไปจับชุดอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยคอสเพลย์โอ้ยแต่มันเสียตังค์อ๋อมันเสียตังค์มันเสียตังค์ไม่มีตังค์ไว้ต้องเติมตังค์ในเกมแล้วนะประมาณนี้พี่ลิต้าว่าไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มอีกให้มันรกเพิ่มขึ้นนี่จะบอกได้เลยว่าไม่มีใครเด่นเท่าพี่ลิต้าแหละเฮ้ยทำไมน้องๆเขาแต่งแล้วมันสวยทั้งนั้นเลยทำไมพี่ลิต้าแต่งแล้วมันโคตรแปลกเลยทุกคนนะสวยมักนกตลกมักได้นะพี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าเสร็จแหละเดี๋ยวรอน้องๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวแฟชั่นโชว์นะคะกำลังจะออกมาแล้วนี่พี่ลิต้ามาคนแรกเลยดู oh my god นี่มาคนแรกเลยเป็นไงคะโหวตให้เท่าไหร่กันนางสาวริต้าคิทแคทมันจะต่างกับสปีดดอนสปีดดอนเนี่ยคือจะไม่รู้นะคะว่าคนนี้คือใครแต่แบบนี้คือรู้เลยว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นหน้าพี่ลิต้าบอกเลยว่าเสียมากเลยนี่น้องเพวานะคะคอสเพย์ก็ตรงตามโจทย์อยู่นะพี่ลิต้าให้3ดาว พี่ลิต้ารู้สึกว่ารองเท้ามันอาจจะเด่นไปนิดนึงน้องเหมือนแบบตัวละครในเกมเลยอ่ะก็ถือว่าเก่งนะคะน้องแพรวาไปต่อไปนะคะคนต่อไปนี่โอ้โหใครเนี่ยบินมาเลยอ่ะอ๋อนางเงือกคอสเพลย์เป็นนางเงือก oh my god ดีนะดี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 เอาไป4ดาวดีนะน้องคิดได้ไงพี่ลิต้ายังคิดไม่ได้เลย <laughs> oh my god เก่งนะคะเก่ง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 อ่ะต่อไปน้องก้าวอุ้ยสวยนะโหนี่บินออกมาเลย สวยแต่ว่ายังอ่ะ3ดาวแล้วกันคือบอกไม่ถูกอ่ะแต่ก็สวยนะคะสวยสวยมีการโพสท่าด้วยอ่ะคนต่อไป เอเชีย โอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็คอสเพลย์อยู่นะเฮ้ยนางไม่ได้มาเล่นๆนะคะคนนี้ให้4ดาวไม่ได้มาเล่นๆนะคะคือไม่รู้ว่าเป็นคอสเพลย์เป็นใครแต่มันก็แลดูคอสเพลย์อยู่นะคะก็ได้อยู่พี่ลิต้าว่าคอสเพลย์มันคือแบบความฉูดฉาดสีสันน่ะนี่น้องใบบุญน้องใบบุญยังธรรมดาคล้ายๆกับพี่ลิต้าให้2ดาวแล้วกันอุ้ยอันนี้เหมือนครูเลยอะคอสเพลย์เป็นใครอะหรือว่าน้องเนี่ยน้องกำลังจะบอกนะคะแต่งเป็นเอลี่ค่ะซึ่งเอลี่คือใครไม่รู้นะคะแต่ฟังชื่อดูดีมากให้3ดาวแล้วกันแล้วก็ต่อไปนะคะน้องคอปเตอร์โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้องจะแต่งเป็นผู้หญิงออกมาเลย พี่ลิต้าว่ามันยังดูธรรมดานะคะน้องแต่งเป็นใครได้บอกไหมอะ ไม่รู้นะคะก็เลยให้2ดาวละกันเพราะว่ายังดูธรรมดาคนหมดยังเนี่ยยังนะคะคนเยอะมากหอมมี่เฮ้ยแต่งเป็น fairy น้อยหรือเปล่าแต่งเป็นใครอ่ะบอกได้ไหมแต่สวยดีนะคะให้3ดาวแล้วกันนะพี่ลิต้ารู้แล้วตัวเองไม่ติดอันดับชัวร์ๆไม่ชอบธีมคอสเพย์เลยยากอ่ะยากเกินนี่น้องออมเฮ้ยแต่งเป็นสโนไวท์เหรอแต่งเป็นตัวอะไรเนี่ยสโนไวท์ปะน้องบอกว่าแต่งเป็นคิตตี้อ๋อ เออว่ะใช่คิตตี้คิตตี้ได้อยู่นะให้4ดาวพอน้องบอกว่าแต่งเป็นอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามีที่มาที่ไปดีนะคะ อันนี้แต่งเป็นใครอะโทมัสชอบกินไก่ปูเฮ้ยโทมัสแต่งเป็นใครอะสตรอเบอรี่ shortcake เฮ้ยใช่เลยสตรอเบอรี่ shortcake หน้าตาแบบนี้เลย ถือว่าทำดีมากถูกมาก เฮ้ยทำไมน้องดูมี sense ในแฟชั่นมากกว่าพี่ลิต้าเยอะมากทั้งๆที่น้องๆยังเด็กอยู่สงสัยพี่ลิต้าไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้แน่เลย นี่น้ำขิงนะคะลอยมาเลย แต่งเป็นนางเงือกอีกแล้วนะคะ คนนี้นางเงือกเนาะไม่ต้องบอกว่าแต่งเป็นใคร ให้3ดาวแล้วกันเพราะว่านางเงือกของน้องมันดูโล่งๆไงไม่รู้นะคะ เฮ้ยเอาหางปลาตรงไหนอะอยากรู้อะซื้อเหรอ <laughs> โอเค น่าจะจบแล้ว และ the winners are ใครอะอย่าบอกนะพี่ลิต้าอย่าเอาพี่ลิต้าไปขึ้นเลยนะคะอายเขาอ๋อ นี่ไงโทมัสนะคะออม แล้วก็เอเชียเนี่ยดูคะแนนพี่ลิต้า พี่ลิต้าได้ที่เท่าไหร่ว้ายได้ที่5ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ว่าพี่ลิต้ารู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวแย่ <laughs> แต่งเป็นใครอ่ะ โอ้ยยากอ่ะ เออ นี่นี่นี่พี่ลิต้าขึ้นมาอยู่บนอันดับ เราคืออันดับ2ชอบกินไก่ปูสวยนะคะ โทมัสก็สวยนะคะ ทุกคนแต่งตัวดีมาก oh my god เก่งมากค่ะ เก่งมาก ไปเอาเสื้อผ้ามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย <laughs> ไว้พี่ลิต้าจะต้องลงทุนบ้างแหละ เดี๋ยวจะต้องไปเติม Robux นะคะ มาแต่งตัวแข่งกับน้อง คือสุดท้ายพี่ลิต้าแพ้สายฟรีอยู่ดี เพราะพี่ลิต้าไม่มี sense นะคะ ในการแต่งตัว Are you ready? Ready แล้วค่ะ ไปเลยธีมอะไรอ่ะ Fruitful Fashion What is fruitful ก็คือแฟชั่นที่เต็มไปด้วยผลไม้ถูกปะ Fruitful โอเค Fruitful Oh my god Fruitful เกิดมาไม่เคยเจอคำนี้ในชีวิตเลย Fruitful แฟชั่นผลไม้ แล้วในนี้มันมีเสื้อผ้าที่เป็นผลไม้เหรอคะคำถาม จะ fruitful ยังไงเนี่ย fruit fit for five ไปก่อนนะคะตอนนี้ how to fruitful เฮ้ย แล้วพี่ลิต้าต้องถอดชุดก่อนนี่ถอดชุดยังไงนะ เออถอดชุดก่อนถอดชุดก่อน โอเค fruitful เราจะ fruitful กันยังไงดี ขอเช็คก่อนแล้วกันว่ามีเสื้อผ้าอะไรให้ใส่บ้าง ครั้งที่แล้วไม่ได้เช็คนะคะ เลยใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ fruitful เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือลูกบาสเกตบอลนะคะ แต่พี่ลิต้าจะสมมติว่ามันคือฟักทองแล้วกัน มันจะได้เป็น fruitful นะคะ เอ๊ะ ฟักทองมันเป็นผักหรือมันเป็นผลไม้ตายแล้ว fruitful fruitful แต่งไงเอ้ย น้องกระโปรงผลไม้มาจากไหนอ่ะ เอ้ย น้องใส่เอามาจากไหนอ่ะ เอามาจากไหนอ่ะ เอ๊ะ หรือมันเลือกมันปรับได้เหรอ make bigger view palette อ๋อ เอ๊ะ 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 อ๋อ มันสามารถเลือกลายได้เหรอ อ๋อ เลือกลายได้เราอาจจะเลือกลายผลไม้ก็ได้นี่ เอ้ย จริงด้วยเนี่ย fruitful อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว แล้วนั้น เอ๊ะ เราเอามาในธีมสีส้มดีกว่า ดีไหมธีมสีส้ม นี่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 โอเค นั้นเดี๋ยวตอนนี้พี่ลิต้ารู้แล้ว fruitful โอเค เดี๋ยวพี่ลิต้าไปหาเสื้อ เพราะว่ามันสามารถแบบไอ้นี่ได้ ยาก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 นี่ fruitful มาเลย full of fruit เลยนะคะนี่ส้มนะคะ ตอนนี้ตัวเราเป็นส้มแหละรองเท้ารองเท้ารองเท้าต้อง fruitful ไปด้วยไหมอะนี่ชุดของเรา มีอะไรอีกอะ กำลังดูอยู่ว่าเอาอะไรเป็นพร้อมได้อีกเฮ้ยถ้าเราเอาปีกนี่มันจะ fruitful ให้เราไหมเลือกได้ปะโอ้เลือกได้หมดเลยนะคะเอ้ยอย่างนั้นธีมนี้ก็ง่ายนะเฮ้ยไปเอาผมก่อนไปเอาผมก่อนตอนเนี้ยมัวแต่ fruitful อยู่นะคะ ไม่เราจะแบบว่า custom เอาเลยนะคะเฮ้ยเราอยากก่อนแรกแต่งหน้าใหม่ก่อนหน้านี้ไม่เอาแล้วนะคะ fruitful เราต้องหน้าแบบหน้าอย่างนี้ก็ดีนะพี่ริต้าว่ามันก็เข้ากับ fruitful นะ พี่ริต้าว่าโอเคอะทำผม fruitful <laughs> ยังงงกับไอ้นี่อยู่เลยโอ้หุยสวยอะเฮ้ยอันนี้สวยนะเฮ้ยเราสามารถทำเป็น fruitful ได้เหรอผมอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำผมเป็นสี fruitful ไม่ได้ไม่ถืออันนี้ได้ไม่ได้นี่ นี่ส้มทั้งตัวเฮ้ยก็สวยดีนะเออว่ะสวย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 เฮ้ยเอาผมใหม่เอาผมอื่นดีไหมผมนี้ออกเอ๊ะแป๊บนึงนะดูก่อนพี่ริต้าว่าถ้าผมมีหลายสีก็ดีนะเอาอันเก่าออก เฮ้ยได้อยู่นะแล้วก็ให้เอ้ยมันเปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะเนี่ยเปลี่ยนสีได้นี่ fruitful นี่ fruit fit for fire snake snake fish fish โอเครองเท้ายังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเฮ้ยใส่แว่นด้วยดีไหมใส่ได้ปะนี่ธีมเฮ้ยธีมผลไม้ในใจฉันนี่ผลไม้ต้องมีนี่ด้วยนี่น้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวเดี๋ยวนะเหลืออะไรอีกนะรองเท้ายังไม่มีรองเท้าใส่เลยแม่เฮ้ยกระเป๋าเฮ้ยพี่ลิต้าว่าเฮ้ยกระเป๋าไม่เอาไม่เอาลกแล้วเฮ้ยไปหารองเท้าใส่ก่อนอีก30วิเอาตายแล้ว เข้ามาในดงอะไรก็ไม่รู้รองเท้ารองเท้ารองเท้า fruitful fruitful อะ full of fruit โอเคเฮ้ยพี่ลิต้าว่าธีมนี้น่าจะไม่แย่เฮ้ยพี่ลิต้าอยากได้ก็ดีนะเฮ้ยพี่ลิต้าว่าของพี่ลิต้าได้เฮ้ยเอาลูกบาศก์ออกได้ปะพี่ลิต้าว่ามันยังไงไม่รู้อะเอ้ย ลูกบาศก์ออกโอเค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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว fruitful โอเคหมดเวลามาได้เวลา fruitful นี่โอ้ยเราทำอะไรได้บ้างนะนี่ pose นะฮะ fruitful นะฮะ fruit fit for five snake snake fit fit นะฮะ เชิญดูกันให้เต็มที่โอเค หมดเวลาแล้วพี่ลิต้ามาในธีมส้มนะฮะอันนี้คือธีมอะไรเฮ้ยน้องเอาลูกบาศก์เหมือนพี่ลิต้าตอนแรกเลย ให้2 ดาวแล้วกันพี่ลิต้าว่าความเป็นผลไม้มันอาจจะยังไม่ออกหรือว่าคือฟักทองแตงไทยอะไรเงี้ยพี่ลิต้าไม่รู้อะ อันนี้มาในธีมคริสต์มาสเลยนะคะคริสต์มาสในใจฉันพี่ลิต้าว่ามันก็ยังไม่ออกนะพี่ลิต้าว่าความเป็นผลไม้มันก็ยังไม่ออกเหมือนกันมันยังเป็นแบบ Santa Tale เป็นแซนตี้อยู่นะคะอันนี้น้องก้าวผลไม้มันก็ยังไม่ออกนะพี่ลิต้าว่าก็เลยให้2 ดาวแต่สวยนะทุกคนสวยแต่ว่าแค่ความเป็นผลไม้มันยังไม่ออกนะคะอ๋อหรือว่าน้องอ๋อแค่แต่งตามสีอาจจะแต่งตามสีไงแบบสีแดงคือแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อุ้ยอันนี้ส้มส้มหล่นเฮ้ยคนนี้เอาไปเลย10 ดาวสวยมากใครอะเอเชียหรอ Orange นะคะสวยนะเฮ้ยดูดีนะเฮ้ยทำไมน้องแล้วทำแล้วมันดูดีมากเลย <laughs> ฟุตฟูไม่น่าเชื่อว่าธีมนี้มันมีอยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะคะเนี่ยนี่เดี๋ยวเฟสนี่ต้องไปแข่งแต่งตัวเลยนะธีมฟุตฟูเฮ้ยแตงโม ดูดีมากธีมคริสต์มาสดีๆนี่เองไม่ใช่ดูดีเอาไปเลย5ดาว ดูดีนะคะแล้วก็สื่อถึงด้วยเก่งมากนี่คนต่อไปน่าจะแตงโมเหมือนกันทำไมทุกคนแต่งแบบนี้กันเยอะมากเลยคะแตงโมสวยนะให้4ดาวแล้วกันมันอาจจะไม่มีสัญลักษณ์ความแตงโมแต่โดยรวมแล้วสวยเฮ้ยน้องเขาแต่งกันสวยมากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวธีมต่อไปยังเหลืออีกธีมนึงนะคะไว้แก้ตัวกันครั้งนี้ประสบการณ์ต้องสอนอะไรเราบ้างแล้วอันนี้อะไรอ่ะอันนี้น้องแต่งตัวธรรมดานะคะเหมือนอยู่บ้านเลยพี่ริต้าโอ้คอปเตอร์ไงด้วยความที่คอปเตอร์เป็นผู้ชายแล้วมันต้องมาแต่งตัวแบบผู้หญิงน้องก็เลยอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกก็เข้าใจได้นะคะอ่ะต่อไป น้องหอมมี่อุ้ยผลไม้อะไรอ่ะคือผลไม้อะไรอะลูกอะไรลูกอะไรเนี่ยสีน้ำเงินมันคืออะไรบลูเบอร์รี่เหรออ๋อบลูเบอร์รี่บลูเบอร์ใจก็ดูดีนะถือว่าน้องอ่ะทำฉีกจากคนอื่นๆนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อไปน้องออมมาในธีมส้มอีกแล้วนะคะทำไมน้องเขาทำส้มแล้วมันแลดูดีกว่าพี่ริต้าอีกเนาะ <laughs> พี่ ไม่เป็นไรอันนี้แค่คลิปแรกพี่ริต้าอาจจะยังไม่ติด1 ใน 3แต่ว่าคลิปต่อๆไปต้องติดนะคะเพราะว่าเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะแล้วคนต่อไปคือโทมัสโอ้โหเหมือนมาเจ๊เก็บค่าแชร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหฟักทองแตงไทยนะคะนี่โอ้โหมีการเต้นด้วย ดีนะคะโอ้โห fashionista ขั้นปรมาจารย์แล้วนี่นะเฮ้ยทำไมทุกคนแต่งเป็นส้มกันเยอะเนาะอุ้ยการแต่งตัวของพี่ริต้าแลดูธรรมดาไปเลยนะคะน้ำขิงก็ส้มเหมือนกันเหรอลูกพอโทมัสออกมานี่ค่ะคนอื่นตายหมดเลยนะคะเนี่ยให้3ดาวละกันนะคะ orange นะคะอ่ะคนอ๋อหมดแล้วนะคะหมดแล้วและผู้ชนะนั่นก็คือ ตึงเอายังไม่หมดเหรออ๋อยังไม่หมดอ๋อคนสุดท้ายน้องพิมพ์อันนี้มาในธีมสตรอเบอรี่หรือแตงโมกันแน่เนี่ย ให้4ดาวแล้วกันเฮ้ยพี่ริต้าให้คะแนนน้องเยอะมากเลยนะเยอะกว่า speed draw อีกแปลว่าน้องๆอาจจะวาดรูปไม่ถนัดนะคะถนัดแต่งตัวมากกว่า <laughs> คะแนนเยอะและผู้ชนะนั่นก็คือ โทมัสน้องออมและน้องใบบุญนะคะเป็นธีมส้มๆและแตงโมนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะทุกคนดูพี่ริต้าได้ที่6นะคะโอเคถือว่าก็ยังดีนะคะแต่พี่ริต้าก็สวยนะดูพี่ริต้าสิพี่ริต้าก็สวยนะนี่พี่ริต้าก็สวยนะเฮ้ยขอถ่ายรูปด้วยโอ้พี่ริต้าก็สวยเหมือนกันนะโทมัสเหมือนเจ๊เก็บค่าแชร์เลยลูก <laughs> พี่ริต้าไม่สวยตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเตรียมถอดชุดก่อนโอเคค่ะ Wedding Day โอ้ยง่ายง่ายจะตาย Wedding Day หาชุดแต่งงานเร็วเรา ชุดแต่งงานเดี๋ยวพี่ริต้าเสียตังค์ซื้อซะเลยชุดแต่งงานเดี๋ยวหาก่อนต้องทำยังไงให้ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วยชุดแต่งงานโอ้ยชุดนี้สวยมากเลยอะอยากได้อะอยากได้เอิร์น5912มอสตาร์โอ้พี่ริต้าต้องได้ดาวมากกว่านี้ก่อนใช่ไหมโอ้ my god นั้นชุดนี้ก็น่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าโอ้249โล Oh my god เฮ้ยแต่ว่าชุดนี้มันอาจจะทำให้เราชนะได้นะเอ้ยลองดูชุดอื่นก่อน mix and match กันน้องๆเขาก็ mix and match กันได้นะแต่พี่ริต้าคิดไม่ได้แฮะมันยากนะคะการที่จะมา mix and match กันโอ้โหชุดธีมนี้นี่คือแบบเหมือนทำมาให้เพื่อเสียตังค์โดยเฉพาะ4 นาทีครึ่งผ่านไปพี่ริต้ายังไม่ได้ชุดเลยอะอยากได้อะเอ้ยเดี๋ยวเอา200โลพี่ริต้าซื้อเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันคือชุดราตรีเลยนะเราอยากได้อะเอาไหมเอามาเลยเอารออะไรล่ะครับผม นี่สวยมากคราวนี้สีนะคะในส่วนของสีนั้น ก็ต้องเป็นสีขาวนะคะพี่ริต้าว่าอ๋อก็เป็นขาวล้วนไปเลยมันต้องใส่อะไรข้างในไหมอะข้างในมันดูโป๊เปื่อยไงไม่รู้อะ C2 อ๋อเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้อ๋อมันมี option เยอะ มีอะไรให้เปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนไปโอเคประมาณนี้เฮ้ยจริงๆชุดมันไม่ควรเป็นสีดำอะแต่ว่าเปลี่ยนสียังไงอะเปลี่ยนไม่ได้แล้วอะกระเป๋าไม่ต้องอุ้ยผมยังไม่มีเลยอะทุกคนขาดผมเดี๋ยวไปตัดแต่งทรงผมก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ Oh my god โอเคทำผมก่อนเจ้าสาวพี่ริต้าว่าเจ้าสาวต้องทำผมแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะค่ะอุ้ยอันนี้ดูแก่อะจะทันไหมเนี่ยทุกคนเราอุตส่าห์เสียตังค์เฮ้ยอันนี้ก็แลดูยิ่งใหญ่ไม่เอาเฮ้ยอยากได้แบบปล่อยผมแบบตรงสวยๆอะไม่มีผมที่ถูกใจเลยอะโอ้ my god เอาหมดเวลาแล้วเอาใหม่อันนี้แล้วกันอันนี้ไปเลยแล้วก็ลบอันเก่าได้ไหมอันนี้ลบโอเคหน้าม้าไม่ต้องมีนะคะเวลาจะหมดแล้วแต่งหน้า นี่นะคะหน้าหวานหวานเฮ้ยอันนี้หน้าหวานหน้าหวานโอ้ยอ cเซสซอรี่เรายังไม่ได้ทำอะไรมากเลยอะอยากได้ดอกไม้อะหาดอกไม้ได้จากที่ไหนอยากให้แบบถือดอกไม้อะ my god เวลาจะไม่ทันแล้วยังไม่มีรองเท้าเลยเอารองเท้าคู่นี้ใส่ละกันเฮ้ยอยากได้ดอกไม้อะเฮ้ยนี่ไง accessory prop มันไม่ค่อยมีอะไรที่ถูกใจเลยอะเครื่องเพชรเลยไหมนี่เอาเครื่องเพชรเลย นี่เป็นอย่างนี้ไปเลยมันเหมาะไหมเนี่ยผ้าพันคอไม่เหมาะค่ะเอาออกยังไงเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเครื่องเพชรผ้าพันคอนี่เอาออกไปเลยนะคะมันไม่เหมาะผ้าพันคอพี่ลิต้าว่าเอาหมวกออกไปด้วยค่ะเพราะว่าเจ้าสาวจริงๆเราไม่ต้องใส่หมวกถ้าเพื่อนเจ้าสาวต้องใส่เฮ้ยน้องที่คาดผมมาจากไหนกันอะพี่ลิต้าว่าก็ดีนะแต่ว่าควรเป็นสีขาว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 เอาที่คาดผมออกไหมใช่ป่ะอุ้ยเอาผิดอันออกอุ้ยตอนนี้แบบตัวเราโล้นๆโล่งๆมากๆเลยอะเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วอะเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลิต้ามันไม่ได้ ไม่ทันแล้วพี่ลิต้าเป็นคนแรกเสมอมาแล้วอะไรอยู่บนหัวทุกคนคือเอามาใส่ทำไมอะพี่ลิต้าไม่เข้าใจเลยอะเอามาใส่ทำไมอะเฮ้ยแต่ถือว่าธีมนี้พี่ลิต้าน่าจะทำได้ดีที่สุดนะแต่ไอ้บนหัวนี่ไม่น่าเอามาใส่เลยอะ เจ้าสาวเฮ้ยพี่ลิต้าว่าอันนี้มันยังมีความเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่นะคะให้3 ดาวแล้วกันมันก็สวยอยู่คือพอเป็นธีมเจ้าสาวอ่ะจะไม่ต้องใส่ option อะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นธีมเหมือนแบบเรียบหรูดูแพงอะไรอย่างนี้ คนต่อไปนะคะลอยมาเลย น้องพี่ลินใส่บนหัวเหมือนพี่ลินน้องเขาก็ mix and match แล้วออกมาดูดีนะคะเป็นกระโปรงแบบหางปลายาวๆในขณะที่พี่ลิต้าแบบจะต้องเสีย Robux อะตั้ง200เนี่ยแต่ก็ยังเอาออกมาได้ไม่ดีอยู่ดีนี่เจ๊เก็บค่าแชร์มาแล้วไม่นะคะไม่เฮ้ยอันนี้ความสวยเอเชียนี่มีความแฟชั่นนะคะพี่ลิต้าว่าเอาไปเลย4 ดาว mix and match กันออกมาแล้วแบบทำได้ดีมากเลยอะเก่งอะนี่เจ๊เก็บค่าแชร์คนที่2พี่ลิต้าว่าภาพรวมดูดีแต่ว่าเหมือนเพื่อนเจ้าสาวมากกว่านะคะให้3 ดาวแล้วก็กระเป๋านะคะที่น้องเลือกมาเนี่ยเป็นกระเป๋าสีแดงซึ่งพี่ลิต้าว่ามันไม่เข้าแต่การแต่งหน้าสวยพี่ลิต้าชอบนี่คอปเตอร์ เจ้าสาวแบบใดเจ้าสาวแบบแมนมากเลยนะคะคนนี้อ่ะให้2 ดาว ต่อไปน้องหอมมี่นะคะน้องหอมมี่ก็ดูดีนะ น่ารักดีนะคะให้3 ดาวต่อไปน้องออมโซแซดสวยขนตาจะยาวไปนิดนึงนะคะถ้าเกิดน้องแต่งหน้าได้ soft กว่านี้พี่ลิต้าก็จะสวยกว่านี้เอา3 ดาวไปเพราะว่าน้องแต่งหน้าเข้มเกินไปนะพี่ลิต้าว่าแต่งหน้าจัดไปนี่โทมัสนะคะครั้งนี้เขาไม่ได้มาเก็บค่าแชร์แล้วนะคะคนนี้นี่เขาแต่งอลังการตลอดเลยนะคะเอาไปเลย5 ดาวเจ้าสาวนะคะเรียบหรูดูแพงดีมากค่ะทำไมใส่ไอ้อันหัวนี่เหมือนพี่ลิต้าคือพี่ลิต้าก็อยากจะเอาออกนะตอนนั้นนะแต่เอาออกไม่ได้อะนี่น้องน้ำขิงมาแล้วนี่เจ๊เก็บค่าแชร์อีกแล้วนะคะกระเป๋า I'm the Barbie girl เฮ้ยสวยอยู่นะให้4 ดาวสวยนะสังเกตว่าน้องเนี่ยทำกระโปรงหางปลาอันนี้นะคะเหมือนกันหมดเลยเหมือนแบบกระโปรงหลุดอะปกติกระโปรงใส่ที่เอวใช่ไหมอันนี้กระโปรงหลุดมาอยู่ที่เข่าแทนต่อไปน้องพิมพ์นะคะนี่เจ๊เก็บค่าแชร์ของจริงเพราะกระโปรงสั้นส่วนใหญ่พี่ลิต้าว่าเจ้าสาวเขาน่าจะใส่กระโปรงยาวกันนะคะให้3 ดาวแล้วกันแล้วก็ผมเนี่ยมีความแบบเซอร์ไปนิดนึงนะคะถ้าเจ้าสาวเนี่ยน่าจะเนี้ยบกว่านี้เฮ้ยแต่ว่าใดๆอันนี้มันคือธีม wedding ใช่ไหมมันไม่ได้ธีมเจ้าสาวเจ้าบ่าวแต่ว่าก็ บอกไม่ถูกอ่ะอันนี้พี่ลิต้าว่าโล่งไปธีม wedding day นั่นหมายความว่าน้องจะสามารถแต่งเป็นเจ้าสาวก็ได้แต่งเหมือนเพื่อนเจ้าสาวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมพี่ลิต้าก็ดูที่ความสวยเนี่ยแหละค่ะมันก็เป็นธีมที่ของง่ายดีนะคะแล้วผู้ชนะก็คือโทมัสเอเชียฮะพี่ลิต้าติดอันดับด้วยเหรออ๋อที่พี่ลิต้าติดเพราะว่าโอ้ดีมากเลยจะได้คุ้มค่านะคะกับการเสีย Robux ไปตั้ง20 โลเอ้ย200 โลสิไม่ใช่20โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทั้ง3ธีมนะคะที่มาแข่งแต่งตัวกันในวันนี้ในแมป Dress to Impress นั่นเองนะคะใครที่อยากให้พี่ริต้านะคะมาเล่นแมปนี้อีกนะคะธีมอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้ว TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาชีพของริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครที่ไม่มี IG ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะริต้าคิทแคทช่วยกดติดตามให้ถึง 10,000 คนแล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ฝากเสื้อ Rita Kitcat ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มี 10 สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนะคะ7 Robux เท่านั้น วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝากเสื้อ Rita Kitcat นะคะในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละ390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ค่ะไปสั่งซื้อเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากมาเล่นอีกอ่ะ <laughs>